สวัสดีครับ วันนี้น้องโฟจะไปไหนลูก จะไป ลาดตระเวน ชิมช็อปใช้ดูสิวันนี้เราจะได้ชิมช็อปใช้ไหมนะครับ อันนี้ป๊าป๊าและพวกพ้องลงทะเบียนไว้ที่ นครปฐมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะได้ชิมช็อปใช้ไหมนะครับ วันนี้ ครับสวัสดีครับ ก็วิธีที่เราจะหา ร้านที่ร่วมโครงการชิมช็อปใช้เนี่ยครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ก็ให้เราเข้ามาที่เว็บนะครับ ชิมช็อปใช้ .com นะครับผมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับที่ ตรงนี้นะครับ รายชื่อร้านค้าที่เข้าร่วมที่เข้าร่วมโครงการนะครับผม ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ ให้เรากดทีหนึ่งนะครับ พอเรากดปุ๊บมันจะมาหน้า รายชื่อร้านถุงเงินนะครับผมร้านที่เข้าร่วมโครงการของร้านชิมช็อป มาตรการชิมช็อปใช้เนี่ย เขาเรียกว่ารายชื่อร้านค้าถุงเงินนะครับผมก็ง่ายๆครับเราลงทะเบียนจังหวัดไหนให้เราเลือกจังหวัดนั้นก่อนนะครับผมอันที่2ก็คือชื่อร้านถ้ารู้ชื่อร้านนะครับเลือกจากชื่อร้านก็ได้นะครับแล้วก็ประเภทนะครับก็จะมีชิมช็อปธงฟ้าใช้ทั่วไปอะไรอย่างนี้นะครับแต่เดี๋ยวที่เราจะสาธิตนี่เราจะสาธิตประเภทก็คือเป็นทุกประเภทนะครับผมจากจังหวัดที่ผม เลือกของผมก็คือเป็นที่นครปฐมนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกนครปฐมนะครับ เลือกจังหวัดนะครับ นครปฐมนะครับผมแล้วผมก็กดค้นหาร้านค้า เอาสมมุติว่าเป็นชิมแล้วกันนะครับค้นหาร้านค้าปุ๊บ ก็จะขึ้นมานะครับ นี่ครับเต็มไปหมดเลยนะร้านกุ้งเก๋าอบวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ ดูว่าร้านไหนเนี่ยที่เราจะไปนะครับผมแนะนำว่าให้ สำรองไว้สัก 4-5 ร้านนะครับเพราะว่าเวลาไปจริงๆอ่ะคิวมันยาวครับนะครับผมยาวจริงๆนะครับผมแล้วก็ถ้าไปแบบโชคดีเลยไม่มีคิวก็ถือว่าโชคดีมากนะครับผมแล้วก็ให้เราจดรายละเอียดแล้วก็เตรียมเดินทางเตรียมแผนที่ในการเดินทางให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าร้านที่ป๊าป๊ากับน้องโฟนไปเนี่ย เป็นร้านอาหารนะครับเดี๋ยวเรามาจะไปกันจริงๆเลยดีกว่านะครับหมายถึงว่าเดี๋ยวเราจะไปที่นครปฐมแล้วก็เดี๋ยวจะเอาG Wallet เนี่ยไปใช้ ในโครงการชิมช็อปใช้ที่ร้านที่เขาเข้าร่วมรายการเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันใช้ได้จริงไหมแล้วก็คนจะเยอะไหมนะครับผมนะครับเดี๋ยวไปกันจริงๆเลยนะครับ โอเคไปกันเลยครับผม ครับสวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับ Phone Story เช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมา อยู่ในตอนที่ชื่อว่าชิมช็อปใช้ episode 3นะครับคือวันนี้เราจะมาหาร้านที่เราเอา เงินใน G Wallet เนี่ยมาใช้นะครับแต่ทีเนี้ยคือแนะนำก่อนเลยว่า ถ้าเราจะใช้เงินใน G Wallet เนี่ยขั้นแรกเนี่ยควรจะรู้ก่อนนะครับว่า เราจะไปใช้ที่ไหนจังหวัดที่เราลงทะเบียนไว้จังหวัดอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยของทางผมเนี่ยจะเป็นของ นครปฐมครับเราก็ต้อง ดูว่าร้านไหนที่เขารับ หรือว่าเข้าร่วมโครงการชิมช็อปใช้มั่งนะครับผมก็อย่างเช่นในเนี้ยร้านข้างหน้าเนี่ยที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นเนี่ยเขา เข้าร่วมโครงการคนก็จะเยอะมากนะครับผมก็ ลองเช็คกันดูให้ดีแล้วก็อย่างร้านอาหารแบบเนี้ยเราก็เป็นไปได้เนี่ยถ้าร้านไหนเขารับจองหรือว่าไงเราก็จองโต๊ะไว้เลยครับนะครับอย่างอันเนี้ยคือหามาเนี่ยเป็นร้านที่4ร้านแรกเนี่ยที่ป๊าป๊าไปดู กับแม่เนี่ย40คิวครับรอไม่ไหวนะครับมาตั้งแต่10โมงกว่าจะได้ทานหรือว่าอะไรคงต้องมี5โมงแน่นอนนะครับร้านที่2ก็24คิวนะครับ พอร้านที่3นะครับก็เช่นเคยครับประมาณ 17-18 คิวได้พอร้านนี้ กลับกลายเป็นว่าเหมือนกับไม่ค่อยมีคนรู้นะครับก็เลยได้โต๊ะนั่งเลยนะครับก็ไม่ต้องรอคิวนะครับผมนะครับร้านนี้นะครับบ้านร่มไม้สายน้ำเนี่ยนะครับเข้าร่วมโครงการป๊าก็เลยมาลองที่นี่ดูครับนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปดู ร้านที่เขาเป็นเหมือนกับเป็นสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขารับ ใช่ร้านธงฟ้าประชารัฐร้านแบบนี้จะรับ สามารถจ่ายเงินผ่าน G Wallet ได้นะครับผมในเข้าร่วมโครงการชิมช็อปใช้นะครับดูสภาพคนนะครับ ดูคนเยอะมากนะครับต่อจนล้นมาข้างนอกต้องมีร่มกลางครับ นะครับก็ให้วางแผนกันให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าคนที่มาที่จังหวัดนครปฐมส่วนใหญ่ก็ จะเป็นกรุงเทพกันแทบหมดนะครับเพราะว่า พี่รอนานไหม กี่ชั่วโมงพี่
มาตั้งแต่8 โมง
8 โมงนี่กี่โมงเดี๋ยวก่อนโอ้นี่บ่ายโมงแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะมาตั้งแต่8 โมง
แล้วพี่ก็ต่อคิวแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะต้องลงทะเบียนตรงนี้
มัน หลายขั้นตอนไง
อ๋อแล้วใช้ G Wallet เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
โอเคพี่ขอบคุณครับ
กัน
มันหลายขั้นตอนมาก
หลายขั้นตอนใช่ไหม
แล้วคนแล้วพนักงานเขาน้อยด้วยไง
อ๋อพนักงานเนาะแล้วมีระบบล่มไหม
ไม่มี
ไม่มีนะโอเคโชคดีไปโชคดีโชคดีครับ
ล่มก็ตายอ่ะเด็ก
พี่มากรุงเทพเหมือนกันเหรอเนี่ย
อ๋ออยู่ตรงนี้
พี่อยู่เองค่ะ
อ๋อโอเคครับ เป็นไงครับเยอะจริงๆคนนี้รอตั้งแต่8 โมงกว่าจะได้ซื้อเสร็จ บ่ายโมงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเตรียมตัว ให้ดีมาให้เช้าแล้วก็ถ้าใช้จริงๆคือมันไม่ได้มีเราคนเดียวที่ ต้องการจะใช้เงินในกระเป๋า G Wallet ที่เราได้ลงทะเบียนผ่านมาแล้วนะครับอย่างเช่น นั่นนะครับยืนรอกันเต็มเลยชุดนั้นล็อตนั้นผมว่าต้องมีครับ2 ทุ่มไม่ก็ทุ่มหนึ่งครับกว่าจะจ่ายเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปหาน้องโฟนข้างในดีกว่านะครับไงลูกตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านแล้วนะครับพร้อมกับน้องโฟนสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ
มาเลย
ฝากนาฬิกาให้หน่อย
ฝั่งนาฬิกา
คิดถึงแม่มากเหงาก็จะกอดแม่
คิดถึงแม่มากใช่ไหม เป็นไงล่ะร้านแรกเจอไปกี่คิว <laughs> 40นู่นลุงอารออยู่ปลายซอยแล้ว นะครับคือจะบอกว่าเวลาที่เราจะมาหาร้าน ที่เรามาทานอาหารหรือว่าอะไร ในร้านที่เข้าร่วมเนี่ย แนะนำว่าให้หาเตรียมไว้เลยครับหลายๆร้านในจังหวัดเดียวกันที่ท่านพวกพี่ๆได้ไปลงทะเบียนไว้ครับคือจะบอกว่า ถ้าสมมติร้านหนึ่งมันเยอะร้านสองมันเยอะอย่างเงี้ยเราก็หาไปเรื่อยๆเพราะว่า ไปนั่งรอบางทีมันหิวอย่างเงี้ยแล้วเราไปกินไปนั่งรอมันไม่อร่อยหรอกครับนะครับก็ไปหาร้านที่มันแบบ พอรอไหวนิดนึงคนไม่ค่อยเยอะมีโต๊ะนั่งนะครับอาหารเสิร์ฟทันเราทานอย่างเงี้ยโอเคกว่านะครับไปหาเตรียมไว้เลยนะครับ ไม่มีทางที่จะไปร้านเดียวแล้วได้กินแน่นอนนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับคนเยอะจริงๆนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่เห็นคนล้นออกมาเต็มซูเปอร์นะครับ กว่าจะจ่ายเงินได้8 9 10 11 12 1 6 5 ชั่วโมงครับกว่าจะจ่ายเงินได้แล้วถือถุงมานิดเดียว นะครับผมแต่ยังโชคดีที่ G Wallet ไม่แฮงนะครับยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อข้างในครับวันนี้พาน้องโฟนมาเที่ยวด้วยนะครับก็เลยเอามารีวิววิธีการที่เราจะใช้ เงินใน G Wallet เนี่ยแหละนะครับเลยเดี๋ยวเราเข้าไปทานอาหารข้างในแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ G Wallet ในการชำระเงินเนี่ยแหละครับผม เป็นทางเข้านะครับเดี๋ยวป๊าป๊าจะค่อยๆเดินเข้าไปนะครับร้านสวยเหมือนกันนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะมีโต๊ะนะครับเพราะว่า คนเยอะจริงนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าคนไม่ค่อยรู้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปแล้วป๊าป๊ารับรองว่าร้านเนี้ย คนเยอะแน่นอนครับ นะครับ ในช่วงของชิมช็อปใช้ของเรา episode 3ครั้งนี้นะครับ โอ้ยมีปลาด้วย เดี๋ยวพาน้องโฟนมาดูโอ้ปลาตัวใหญ่ นะครับบรรยากาศดีนะครับ โอ้ยบรรยากาศดีมากมีหอสวนไหมมันมีหอสวนไหม ไปดูปลาดีกว่านะครับไปดูปลากัน ร้านคนเยอะนะครับมีปลาด้วยตัวใหญ่ เอ๊ะ สวยจังเลยลูก โอ้ตัวใหญ่เลยอ่ะ โอ้ตัวใหญ่มากเลยลูก เราทำบ่ออย่างนี้ที่บ้านแล้วมั้งไหมมีไหม ปลาตัวใหญ่มากเลยหรือว่าเขาจะเอาปลานี่ไปทอดป่ะ ก็ต้องเอาปลานี่ไปทอดให้เรากินแน่เลย ใช่ไหม ตัวใหญ่เลยอ่ะ บรรยากาศดีนะครับ <laughs> คนกินเพียบ อากาศร่มรื่นมากนะครับขอบอก ดีงามมากร้านนี้นะครับ ใครอยู่กรุงเทพหรือว่าที่จังหวัดใกล้เคียงที่มาลงทะเบียนชิมช็อปใช้ไว้จังหวัดนี้ผมแนะนำว่ามาได้เลยนะครับ ออกรายการครัวคุณต๋อยด้วยนะที่นี่ แม่น้ำสวยเชียว โอนเรือมาแล้ว อาหารก็มาแล้วนะครับเรียงกันเป็นตับเลยนะครับ ขอบอกว่าน่ารับประทานมากเลยนะครับ นี่อันนี้ปูผัดผงกะหรี่นะครับ กุ้งผัดพริกเกลือนี่อะไร ทอดมันกุ้งเนาะ แล้วก็มีปลานะครับมีปลาอร่อยมากนะครับ ใครมาผ่านมา คือร้านเขาจะอยู่เส้นระหว่างวัด ไร่ขิงนะครับกับวัดดอนหวายนะครับเลยมาไม่ไกลครับอยู่ประมาณเกือบถึงดอนหวายครับนะครับแนะนำให้ลองมาทานดูนะครับที่นี่นะครับก็อันนี้เป็นนะครับเป็นเมนูของร้านนะครับผมชื่อร้านร่มไม้ บ้านร่มไม้สายน้ำอันนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูราคาเมนูคร่าวๆนะครับไม่ได้แพงครับผมนะครับเปิดบริการตั้งแต่เวลา 10:30 ถึง สามทุ่มครึ่ง นะครับร้านนี้นะครับ นี่ก็เป็นราคาอาหารทั่วไปนะครับผมที่เรามาทานกันนะครับจากปริมาณแล้วก็รสชาติก็ไม่แพงนะครับผมนะครับก็ราคาประมาณนี้นะครับ มีเมนูแยกไปเลยนะครับเป็นกุ้งเป็นปูนะครับผม ครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้หรือว่าจะมาใช้สิทธิ์ชิมช็อปใช้ก็แนะนำครับร้านนี้นะครับค่อนข้างจะอร่อยทีเดียวนะครับผมนะครับ อันนี้เมนูปลานะครับปลามี2หน้าเลยนะครับ ปลาค่อยๆเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ปลาหมึกนะครับ อันนี้เมนูหอยอาจจะมีเสียงช้อนก้องแก้งก้องแก้งนะครับตอนนี้อยู่ในร้านอาหารเลยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผม เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ เมนูไก่เมนูนกนะครับเมนูเป็ดกับห่านเนี่ยครับ นะครับ เมนูทอดผัดแกงจืดนะครับ อาหารไทยแกงส้มแกงป่านะครับมีหมดนะครับผมต้มยำเขียวหวานนะครับ รวมไปถึงของหวานอร่อยมากนะครับผม นะครับ สลัดลอยแก้วนะครับอร่อยครับผมอาหารจานเดียวก็มีนะครับผมนะครับ นะครับ ใครมีลูกก็พามาได้น้องอย่างน้องโฟนก็กินกุ้งชุบแป้งทอดนะครับอร่อยจริงๆนะครับร้านนี้นะครับแนะนำครับแนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับครับแล้วตอนที่เราจะใช้สิทธิ์หมายถึงว่าตอนที่เราจะจ่ายเงินให้กับร้านค้าเนี่ยที่เข้าร่วมรายการนะครับให้เรากดตรงปุ่มว่าใช้สิทธิ์ซื้อสินค้า 1,000 บาทนะครับแล้วกดสร้าง QR code เนี่ยครับที่ร้านถุงเงินครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเลยครับ สิทธิ์ชิมช็อปใช้ 1,000 บาทนะครับผม แล้วก็ใช้ภายใน 4 นาทีอะไรอย่างเงี้ยมันจะลดไปเรื่อยๆครับผมแต่ตอนนี้คืออันนี้คือป๊าป๊าใช้ไปแล้วนะครับผมแล้วก็วิธีการเข้าก็เราก็เอา QR code เนี่ยให้ร้านค้าสแกนไปก็เป็นการจ่ายเงินไปแค่นี้เองนะครับผมก็ลองดูครับเพราะว่าเป็นวิธีการที่ไม่ได้ยุ่งยากนะครับผมตามนี้เลยครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนที่เรา ไปจ่ายจริงๆเดี๋ยวเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวตามไปดูรีวิวกันดีกว่านะครับผม ที่เขาเวลาจ่ายเงินเขาก็จะมาสแกนแบบนี้นะครับ เขาจะตึ๊ดๆแบบนี้แล้วเงินก็จะเข้าครับ แล้วก็ให้เราใส่รหัสในเครื่องเราตอนที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะครับผมสรุปว่าการใช้งาน G Wallet เนี่ย ใช้งานได้จริงนะครับ 100% นะครับเพราะว่ามาเราทดลองแล้วใช้ได้นะครับผมแต่ว่าเราอาจจะต้อง วางแผนในการที่ วางแผนในการที่จะมาสถานที่ต่างๆหรือว่าจะมา ร้านค้าที่เข้าร่วมรายการเราควรจะ หาข้อมูลแล้วก็เตรียมไว้ก่อนวางแผนการเดินทางให้ดีครับเผื่อร้านไหนไปไม่มีหรือว่าโทรไปแล้ว มันคนมันเยอะอะไรแล้วก็จะได้เปลี่ยนร้านได้ทันนะครับผมนะครับครับสำหรับคลิปนี้ป๊าป๊ากับน้องเฟิร์นก็ต้องขอ อะไรครับ ลาไปก่อนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ได้ขิงนครปฐมนะครับวันนี้เรามาใช้สิทธิ์ชิมช็อปใช้กันนะครับ episode 3ของเราวันนี้สนุกมากนะครับแต่ก็รอนานนิดนึงกว่าจะได้ร้านนี้นะครับผมอ่ะสวัสดีเพื่อนๆกันเร็วสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับอย่าลืมกดติดตามchannel ของน้องโฟนด้วยนะครับ